มันคือภาวะที่เลือดไหลกลับเข้าหัวใจได้ไม่ดีครับ จนคั่งอยู่ที่คอ เหมือนกับท่อน้ำที่ปลายทางตันนั่นเองครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Healthme Daily สุขภาพดีขึ้นได้ฟัง ห้า นาทีต่อวันครับ ทุกคนครับ เวลาส่องกระจก ทุกคนมองเห็นมองอะไรกันบ้างครับผม มองไปที่หน้า มองไปที่ผม มองไปที่สิว ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยมองคอของตัวเองอย่างจริงจังใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับผมจะบอกว่าเพื่อนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอาจจะพลาดสัญญาณเตือนโรคร้ายแรงที่ร่างกายส่งมาให้ไปเนี่ยอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ เพราะว่าคอของเรานี่แหละครับ คือหน้าต่างบานใหญ่ที่ฟ้องสุขภาพของเราได้ดีที่สุด มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกครับ ที่เจอบ่อยที่สุดเลยครับ คอดำครับ เพื่อนๆครับ หรือคนใกล้ตัวเนี่ยใครมีรอยดำๆหนาๆที่ซอกคอเหมือนกับที่ใครที่ขัดไม่ออกบ้างครับ อย่าเข้าใจผิดว่าคอเนี่ยสกปรกนะครับ แต่นี่คือสัญญาณเตือนของภาวะดื้ออินซูลินครับ หรือพูดง่ายๆก็คือประตูบานแรกสู่โรคเบาหวานนั่นเอง มันเกิดจากอินซูลินในเลือดนะครับ ที่มันสูงจนเกินไปจนไปกระตุ้นผิวหนังให้หนาแล้วก็ดำขึ้น ซึ่งถ้าเจอแบบนี้เนี่ยต้องรีบไปเช็คน้ำตาลในเลือดด่วนเลยนะครับ ต่อมาเป็นสัญญาณที่สองครับ คอบวมหรือมีก้อน ซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยรู้สึกว่าคอดูบวมๆหรือว่าคลำแล้วเนี่ยเจอก้อน อย่าเพิ่งคิดว่าอ้วนขึ้นนะครับ นั่นอาจเป็นสัญญาณจากต่อมไทรอยด์ครับผม ซึ่งเปรียบเสมือนกับโรงงานไฟฟ้าของร่างกายของเราครับ ถ้ามันบวมแสดงว่าระบบเผาผลาญกำลังรวน หรือว่าอาจจะมีก้อนเนื้อซ่อนอยู่ครับ ถ้าเราคลำเจอก้อนแล้วมันไม่หายภายใน สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ ต่อมาสัญญาณที่สามครับ เส้นเลือดที่คอปูดโปน ผมจะบอกว่าข้อนี้น่ากลัวและมันก็ชัดเจนมากครับผม เพราะว่าถ้าเห็นหลอดเลือดดำนะครับ ที่คอของใครเนี่ยปูดขึ้นมา โดยเฉพาะตอนนั่งเอนๆประมาณสัก สี่สิบห้า องศาเนี่ย นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ส่งตรงมาจากหัวใจเลยนะครับ ว่าหัวใจอาจกำลังล้มเหลวครับ มันคือภาวะที่เลือดไหลกลับเข้าหัวใจได้ไม่ดีครับ จนคั่งอยู่ที่คอ เหมือนกับท่อน้ำที่ปลายทางตันนั่นเองครับ และสัญญาณที่สี่ครับ คอที่หนาแล้วก็ใหญ่ ทุกคนครับคือเส้นรอบคอของเราเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับมาตรวัดไขมันในช่องท้องครับที่ซ่อนอยู่ มีงานวิจัยพบว่าคนที่คอหนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็น เมตาบอลิกซินโดรมครับหรือว่ากลุ่มอาการอ้วนลงพุง ซึ่งเป็นต้นตอของโรคเรื้อรังทั้งความดันไขมันและก็เบาหวานนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่คอของเราก็บอกอะไรได้มากมายเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ลองใช้เวลาแปรงฟันสัก สิบ นาทีครับ หลังเวลาแปรงฟันเนี่ยส่องกระจกแล้วก็สังเกตคอของตัวเองดูนะครับ การเจอสัญญาณเตือนได้เร็วขึ้นก็คือการป้องกันโรคร้ายที่ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ Healthme Daily ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.